มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มอปพรถูกรางวัลที่หนึ่ง หลังคนขายให้ซื้อเลขใกล้เคียงค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศ รางวัลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม รางวัลที่หนึ่งก็คือเลข ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด ค่ะ รางวัลละ หก ล้านบาทนะคะ หลังการออกผลรางวัลนะคะ ปรากฏว่ามีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนมาก รวมไปถึงนายบุญเพ็งเกตหอม สมาชิกอปพรของอบต.หนองหลวง อายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ รับเงินรางวัลไปถึง หก ล้านบาท โดยมีชาวบ้านใกล้เคียงเข้ามาแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ภายหลังนายบุญเพ็งได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าปกติไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่ารอบนี้ตนเองอยากซื้อเพราะว่าดูข่าวเรื่องของเลขแม่พุ่มพวง แล้วเห็นเลข เก้าหกสี่ พอเช้าวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาตนจึงออกไปหาเลขดังกล่าว ที่แผงขายริมถนนแต่ปรากฏว่าไม่มีเลขแต่อย่างใดค่ะ คนขายจึงบอกให้ตนนั้นเอาเลขใกล้เคียงก็คือ เก้าหกเจ็ด ซึ่งมีสองใบนะคะ แต่ตนซื้อไว้แค่ใบเดียวเนื่องจากเงินไม่พอจ่าย จากนั้นก็กลับบ้านและอธิษฐานขอว่าอยากได้เงินมาทำบ้านให้เสร็จ อยากได้ที่ดินทำกินเป็นของตนเองค่ะ จนตอนเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ มีงานที่วัดในหมู่บ้านตนไปช่วยงานที่วัดด้วย พูดลอยๆว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ จะซื้อเต็นท์มาถวายที่วัดปรากฏว่าช่วงบ่าย หลังประกาศผลรางวัลออกได้นำออกมาตรวจนะคะ ทีแรกไม่เชื่อสายตาตนเองว่าถูกรางวัล จึงเรียกให้บุตรมาดูแล้วก็ตรวจโดยละเอียดค่ะ บุตรจึงบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตนเองดีใจมากและท่องในใจตนเองเสมอว่า ทำดีต้องได้ดีค่ะ สำหรับเงินรางวัลที่ได้รับมาตนจะเอามาก่อสร้างต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยให้เสร็จ และจะไปซื้อที่ดินไว้ทำกินนะคะ เพื่อเป็นมรดกของบุตรหลานต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์ไป หก ล้านบาทนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ถูกนะคะ รอซื้อรอบหน้าใหม่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ